โอ้เห็ดเหลืองนี่ก็มีอยู่เลย นี่นะครับ นี่ บางคนเพิ่นก็มาเอานะครับเพิ่นว่ามันบานล้ำ นี่ผมก็จะถ่ายไว้เป็นอันนี้บ่ได้ ไว้เป็นคลิปนี่แหมนะครับอันนี้แก่ละมาเอาเนาะ มันก็พอมี พูดถึงแค่จะเอาไปแกงกินแบบ สักมื้ออย่างนี้ก็ ง่ายๆครับสบายๆผิดแผนนิดหน่อยครับคุณผู้ชมเมื่อเช้านี้ ตอนแรกวางแผนว่าจะไป ถ่ายทำนะครับชาวบ้านหาเห็ดป่าตอนนี้เห็ดป่ามันเริ่มออกแล้วเนาะ ก็พอดีว่า โทรไปถามชาวบ้านแล้วนะครับเปิ้นบอกว่าเห็ดช่วงนี้มันซาลงเพราะว่าเนื่องจากว่าฝนมันละนะครับผม ฝนมันละแล้วก่อนที่เนี่ย เห็ดมันยังบ่ออกเยอะเท่าใดเปิ้นก็เลยวันนี้เปิ้นยังบ่ไปเทื่อนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแผนว่าจะเข้าไปดูสวนนะครับแต่ว่าจ้างคนงานเนี่ยไปเอาไม้ค้ำลำไยไว้หน่อยแต่ว่าเขาจะเข้าไปดูผลงานสักนิดหน่อยนะครับ แต่ก็อีกนั่นแหละ มืดฝนมาแหมครับตอนนี้ฝนจะตกแหมละผมว่าจะรอดบ่รอดนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่สวนลำไยก่อนแล้วก็ดูว่า กิจกรรมต่อไปเนี่ยวันนี้นี่บ่ได้มีพูดฮ้องว่าอย่างบ่ได้มีกำหนดการที่แน่นอนนะครับแบบด้นสดๆเลยวันเนี้ยเพราะว่ามันผิดแผนหมดเลยครับตอนแรกว่าจะไปซ่อเฮ็ดเกาะชาวบ้านมันบ่ไปกันนะครับแล้วก็ ฝนก็จะตกเดี๋ยวนี้นะครับเริ่มมืดมาละตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก7 โมงกว่าๆนะครับประมาณ6 โมง 7 โมงกว่าๆ7 โมงเช้านะครับแต่ว่า บรรยากาศในมืดมากเลยเพราะว่าฝนมันจะตกนะครับได้ยินเสียงแมงฮ้องก่อน อันนี้มีร่องรอยใครมาหาเห็ด มาหาแล้วก็บอกเอาวางไว้นี่นะครับ น่าจะแต่ว่าแล้วก็ดูมันแห้งแล้วนะครับผม น่าจะเข้าไปหาในป่านี่แหละ แล้วก็ทีนี้ เหมือนว่าเปิ้นจะบ่เอานะครับ ได้ยินเสียงอันนี้เหรอครับเสียงรถยนต์รถเครื่องบิ๊กไบค์เนี่ยในโอกาสที่คนหลงป่ามันจะมีได้เพราะอย่างนี้แหละครับ เวลาคนหลงป่าปุ๊บเนี่ย เปิ้นจะฟังเสียงเนาะบางทีได้ยินเสียงรถเสียงอะไรอย่างอยู่ไกลๆเนี่ยเปิ้นก็อาจจะเดินตามเสียงรถแต่ความจริงแล้วฝั่งนี้นี่บ่ใช่ถนนนะครับเป็นภูเขาซึ่งตรงกันข้ามกับถนนเลยแต่ว่าพอมีเสียงรถอยู่ด้านหลังผมเนี่ย เสียงมันจะสะท้อนภูเขานี่ครับผมและเหมือนกับว่า เสียงรถนั้นมาจากทิศนี้นะครับผมถ้าคนหมอฮู้เนี่ยก็จะเดินตัวที่เนี่ยนะคนมันหลงป่าเพราะอย่างนี้แหละเพราะว่าบางทีตัวเสียงปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าเสียงเนี่ยมันเป็นเสียงสะท้อนกับภูเขาครับ เปิ้นก็เลยเดินตรงกันข้ามกับถนนนะครับทำให้หลงป่าลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอันตรายมากเลยครับ และแต่ว่านี่นะครับคนงานไปตัดหญ้าที่สวนอ่ะ มันถ่ายรูปอันนี้ครับถ่ายรูปงูส่งมาให้ผมดูเพราะว่า มันเป็นงูที่อยู่ในป่าเนาะ ผมก็ไปดูโหมันเป็นงูนะครับงูจงไอ้งูกระปะครับหรือว่างูตึงนะครับพิษร้ายแรงมากเลย โอ้เจอเห็ดละเจอเห็ดละนี่ครับ เห็ดกำลังบุญออกดินมานี่หันก่อน โอ้โหเห็ดอะไรครับเนี่ย แห้งนะครับเพราะว่า อัน ช่วงนี้เนี่ยมันฝนมันละนะครับ นี่แหมแจ้กันเนี่ย นี่นะครับ อันนี้กำลังไปจีขึ้นมาครับอันนี้เห็ดอย่าง โอ้กินเหมือนเห็ดโคนเลยครับ นี่ อันนี้กำลังออกดินมานะครับผมเนี่ย ไปเดินดูเรื่อยๆเนาะ มาถ่ายให้ชมเฉยๆนะครับว่าเนี่ยโอ้นี่อันนี้ยุบไปแล้วครับ อันนี้แก่ยุบไปแล้ว เห็ดป่านะครับ เดินชมมาได้ครับเพราะว่า คิดว่าน่าจะมีคนมาหาละบริเวณนี้นะครับ คงจะ ตอนแรกผมจะไปตัวเจ้าบ้านเพราะว่า เวลาหาเห็ดเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้สมาธิใจอย่างสูงครับถ้าเขาถ่ายทำไปตัวหาไปตัวเนี่ยรับรองบ่เจอแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าสมมติเราไปตัวเจ้าบ้านเนี่ยเราบ่ต้องหวังว่าเราจะได้เห็ดหรอกเพียง แค่ขอให้ได้วิถีเนาะได้เห็นเวลาเปิ้นหาเห็ดหาอย่างต่างๆเนี่ยแล้วก็เอามาลงคลิปอีกนะครับแต่ว่า โทรไปถามชาวบ้านแล้ววันนี้เขาไม่ไปกันนะครับ เพราะว่าเห็ดมันน้อยลงแล้ว มันจะต้องรอฝนแหมรอบนึงครับฝนตกมาแหมรอบนึงนะเห็ดก็จะเยอะขึ้นนะครับ มันก็พอมีอยู่ นี่นะครับเห็ด นี่ครับ เห็ดอะไรยำหุเนี่ย มันก็พอมีครับแต่ว่า มันจะแก่หน่อยเพราะว่าฝนมันละเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ แต่นี่มันแก่ละ บางทีบางชนิดอะ มันเป็นเห็ดที่กินได้ก็จริงนะครับแต่ว่า บางทีชาวบ้านเพิ่นก็บ่เอาครับเพราะว่ามันไม่อร่อยเนาะมันบ่ล้ำ เพราะว่าชนบทเนี่ย ตามป่าเขานี่เห็ดมันมีหลายชนิดนะครับเพราะฉะนั้น ชาวบ้านก็จะสามารถเลือกได้ว่า เห็ดอันไหนมันอร่อยไม่อร่อย บ่จำเป็นจะต้องกินทุกชนิด ที่มันกินได้นะครับเพราะว่า เราสามารถเลือกได้เนาะ เดินดูสักพักบ่ได้ เดี๋ยวคงจะเข้าไปดูสวนลำไยดีกว่า โอ้มี ควันขึ้นสงสัยไฟไหม้ มีอะไรบ้างดูสิ ป่าบริเวณนี้ถ้าสมมุติว่า มาช่วงที่ ฝนตกนะครับ แล้วก็ เป็นช่วงที่ชาวบ้านยังบ่มานะถ้าเรามาเป็นคนแรกๆเนี่ย เราจะได้เห็ดอยู่ครับแต่ว่าถ้ามา เป็นคนท้ายๆนี่ค่อนข้างจะไม่ได้เห็ดเพราะว่าป่านี้มันยังใกล้หมู่บ้านอยู่นะครับ มาง่ายแม้แต่ไม่ยิงมาคนเดียวก็ยังได้เลยครับเพราะมันใกล้หมู่บ้านมากยังได้ยินเสียงรถที่ถนนอยู่นะครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปที่สวนลำไยดีกว่าเนาะ หรือว่าจะเดินลัดไปดูนี่สักหน่อย เดินไปลัดดูนี่สักหน่อยก็ได้อ๋อ เผื่อจะเจออะไรดีๆเนาะ ตอนนี้ยังแบบปอลกจะไดนะครับป่ายังเตี้ยอยู่ ถ้าหญ้าสูงกว่านี้ก็ต้องเดินแบบระมัดระวังแล้วเพราะว่า สัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานต่างๆแต่ความจริงสัตว์มีพิษอะไรอย่างต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ มีสัญชาตญาณที่โจมตีคนโดยตรงนะครับแต่ส่วนมากคือ เวลามันโจมตีเนี่ยเพราะว่าเราไปเหยียบใส่มันหรือว่าอย่างแบบมันป้องกันตัวนะครับโอ้ได้เจอเห็ดทำร้านนั่น อันนี้เป็นเห็ดอย่าง โอ้เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง นี่นะครับ มันก็มีอยู่เรื่อยๆเนาะ โอ้นี่ก็มีครับฮะโอ้เสียงแมลงร้องดังมากครับ โอ้เห็ดเหลืองนี่ก็มีอยู่เลยเนี่ย นี่นะครับ นี่ บางคนเพิ่นก็มาเอานะครับเพิ่นว่ามันบานล้ำ นี่ผมก็จะถ่ายไว้เป็นอันนี้บ่ได้ ไว้เป็นคลิปนี่แหมนะครับอันนี้แก่ละมาเอาเนาะ ปล่อยมันอยู่นี่นะ นี่นะครับ มันก็พอมี พูดถึงแค่จะเอาไปแกงกินแบบ สักมื้ออย่างอี้ก็ ง่ายๆครับสบายๆ มาตำปลาใกล้บ้านอย่างอี้ก็ได้ อุณหภูมิความชื้นมัน เพื่อนห้องอย่างมันเหมาะสมเนาะ มันก็จะทำให้ เชื้อที่อยู่ในดินนะครับเพาะ กลายเป็นเห็ดนะครับผม ไปดีกว่า ออกไปข้างนอกก่อนเนาะครับเดี๋ยวไปเจอกันสวนลำไยบนเนาะ แต่ว่านี่ ละอ่อนก็มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยก็เอาไม้นี่มากำลำไยแล้วนี่นะ200ท่อนนะครับ200เล่ม ต้องระวังงูด้วยนะครับเพราะว่าแต่ว่า ลอนเจองูกระปะอยู่ในสวนนะครับแต่มันก็ไม่ได้แค่นะ โอ้โหไปทางใดละเพราะฉะนั้นเราต้องเดินระมัดระวังหน่อย มะม่วงนี่ก็ สุกทิ้งสุกขว้างกันเลยทีเดียวนะครับพอ <laughs> มันดูมันดกครับดกแล้วมันกิ่งมันหักครับ พอลูกมันเยอะๆแล้วลมแรงปุ๊บมันก็หักนะครับเนาะเพราะมันหนัก ก็ไม่ได้มาเก็บนะครับนี่หล่น สุกหล่นเต็มต้นครับอันนี้มีแมงมาแทะกินนะครับมันนี่มันสุกละ กระรอกกระแตจะตั้งอย่างก็มา แทะกินนะครับ นี่เป็นมะม่วง เดี๋ยวไปดูไม้กำลำไยกัน ต้องเดินต้องถอด ข้างล่างด้วยนะครับ <laughs> ดูโอ้เยี่ยมแล้วทีนี้ ค้ำแบบทีเลยครับ ต้นหนึ่งเป็น10นะครับต้นหนึ่งอะก้ำเป็น10เล่มเลย ทีทิศเลยครับนี่อ่ะ ล้มก็ล้มด้วยครับเนี่ยมาเลย ไม่มีปัญหาแล้ว ส่วนนี้มันค่อนข้างจะปลูกทีเกินไปหน่อยนะครับ ใบมันเลยสางกันเนี่ย ตั้งลุ่มมันก็เลยบอกให้ดกอะไรครับแต่ว่า มันจะไปดกด้านบนมั้ง อะไร ด้านบนดกอยู่ปีหน้าจะต้อง ฟันกิ่งมันออกนะครับ สับวางนะครับก็คือหนึ่งแถวเนี่ยเราจะต้องฟันทิ้งสลับไปนะครับ ฟันหนึ่งแถวที่ทิ้งไปเลยแล้วก็เหลือไว้หนึ่งแถวสลับกันไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้ามาอ่านผลผลิตมันจะบาเยอะแล้วครับเพราะว่ากิ่งมัน มืดไปหมดเลยครับกิ่งมันสางกัน นี่นะครับเนี่ยถ้าต้นไหนถ้ากิ่งมันบาสางกันเนี่ยมันก็จะดกนะครับฮันก็ มันก็จะดกหน่อย แต่ถ้ากิ่งมันจนกันอย่างนี้เนี่ย มันไม่ได้แสงแดดนะครับมันก็บริเวณที่มันจนกันมันก็จะบออกมันจะไปออกด้านบนมั้งครับ จะไปดกด้านบนมั้ง แต่ก็ดีนะผมว่าถ้ามันดกเกินไปเนี่ย มันอันนี้ครับ มันแย่งสารอาหารกันแล้วหน่วยมันจะบ่ใหญ่ครับ มันก็เลยจะตกเกรดหมดละ แต่ถ้าสมมุติว่ามีลูกพอดีพอดีเนาะพอดีกับต้นมันเนี่ย มันก็จะมีสารอาหารไปเลี้ยง ลูกมันเพียงพอเนี่ยหน่วยมันก็จะใหญ่ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ราคาเขาก็จะได้ดีกว่านะครับ นี่นะ ก็พอได้อยู่ ประมาณ 70% ครับพูดถึงความดกมันนะถ้าเปรียบเทียบกับทุกครั้งนะครับ บ่เต็มร้อยปีเนี่ยแต่ก็ยังดีที่มันยังออกอยู่เพราะว่ามันหมอออกมา2 ปี 3 ปีแล้วเนื่องจาก มันบ่ดกมา2 ปี 2 ปีแล้วเพราะว่า มันฮ้อนเนาะอากาศมันฮ้อน อุณหภูมิมันแปรปรวนนะครับโอ้อันนี้พอ กิ่งนี่โน้มลงมาดีแล้วเราอ่อนเขามากำไว้แล้วนะครับ ถ้าบักกำไว้ถ้ามันใหญ่เข้าใหญ่เข้าแล้วมัน จะหักนะครับ ดูเยอะอยู่ดกอยู่ครับมีอยู่ประมาณ 70% ครับเนี่ยครับ พอเจ้าบ้านไปหาเห็ดอ่ะเขาก็เลยเคว้งเลยนะครับเขาหมูอย่าไปทางใดต่อเพราะแบบ ตอนแรกเขาวางแผนว่าเขาจะไปถ่ายทำที่มันหาเห็ดป่ากันเนาะ มันเคว้งเลยทีเนี้ย ผมก็ตะกี้ไปดูเห็ดก็ได้มาหน่อยนะครับแต่ว่าก็หมอกพอได้คลิปเนาะแต่ว่าเขาคงจะมาหาต่อเนื่องเพราะแบบ มันบ่ปลอดภัยสำหรับการถ่ายทำไปตัวแล้วก็ เก็บเห็ดไปตัวนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ระวังตัวเนาะ ก็เลยพาคุณผู้ชมเข้ามาดูไม้กำลำไยที่ไปเอาวันนั้นนะครับหลายคลิปแล้วก็ไม้กำลำไยนะ ก็ เรียบร้อยละได้กำแล้วนะครับก็ปลอดภัยละเวลามีฝนมีลมอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเราก็จะมั่นใจได้แล้วว่า กิ่งมันจะบ่หักนะครับ แต่ว่าผมยังมาออกไว้จ้ะเดี๋ยวจะเข้าไปป่าสักหน่อยเพื่อไปเจอเจ้าบ้านที่เปิดหาเห็ดอะไรอย่างกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้บรรยากาศท้องฟ้าครับมืดครึ้มนะครับผม เหมือนกับว่าฝนจะตกมาเหมือนนะเดี๋ยวมันนึกตกแน่ครับวันเนี้ยมันถ้ากลัวมืดมาแล้วครับ 80% ลงแน่นอนครับวันเนี้ยไปเดี๋ยวไปป่ากันต่อครับก็ตามนั้นนะครับคุณผู้ชมก็คือเข้าไปป่าแล้วก็ได้แค่นั้นครับประมาณนั้นเพราะว่าเดี๋ยวรอฝนตกแหมสักวางเดี๋ยวเห็ดมันจะออกเยอะกว่านี้นะครับก็ไปหากันใหม่เนาะ เดี๋ยวก็ว่ากันแหมกำนะครับผม วันนี้เดี๋ยวมาดูคุณป้าลิลลี่นะครับผมจากออริกอนนะครับอเมริกาเปิ้ลได้ส่ง หอยเบี้ยนะครับมาให้ เปิ้ลให้หลานเปิ้ลนะครับคุณทวีพจน์อีกอะถ้าผมจำมาผิดอะแม่นก่อนเดี๋ยว คุณทวีพจน์แม่นละ เป็นหลานของป้าออริกอนเปิ้ลได้ส่งเบี้ยแก้มานะครับเป็นไม่ใช่เบี้ยแก้ส่งเป็นหอยเบี้ยมานะครับ นี่นะครับเป็นหอยเบี้ยเล็กๆซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเอาทำเป็นเบี้ยแก้เนาะเป็นเครื่องรางนี่นะสามารถเอา ผงพุทธคุณเนาะบางสายพวกก็ใช้ปลอดอุดด้านในนะครับแล้วก็ปิดด้วยชานโลงแต่สายที่ผมเฮียนมานี่ของตุ๊ป่อตันนี่เพิ่นจะใส่ เป็นผงพุทธคุณนะครับผมใส่ไปด้านในแล้วก็เอาชานโลงอุดแล้วก็จานตะกรุดเนี่ยอุดเข้าไปด้านหลังทันทีแล้วก็ทักหรือว่าจะเอาไปหุ้มตะกั่วอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ไว้พกติดตัวเนาะป้องกันคุณไสยมนต์ดำอย่างต่างๆอีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าลิลลี่และคุณทวีพจน์นะครับแล้วเปิ้ลยังส่ง ต้นมะขามนะครับมะขามฝักยักษ์นั่นนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรอันนี้เป็นต้นมะขามยักษ์นะครับคือไม่ใช่ว่าต้นมันใหญ่นะแต่ว่าฝักมันใหญ่เพราะว่า ฝักนี่มันจะใหญ่ประมาณ2 นิ้วเองหรอ อันนี้คุณป้าลิลลี่นะครับผมฮื้อหลานเปิ้นส่งมาฮื้อนะครับ คุณป้าลิลลี่จากออริกอนสหรัฐอเมริกานะครับ เปิ้นว่าเอามาปลูกไว้ที่สำนักนะครับผมนั่นแหละครับก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าลิลลี่และคุณทวีพจน์ที่เป็น ผู้ ดำเนินการเนาะจะส่งมาให้นะครับเดี๋ยวผมก็คงจะ ใช้เวลาแหมสักพักถึงจะสร้างได้นะครับ แต่ยังไม่ไปไหนมาดูมีดเล่มนี้ครับผมได้มีด เป็นมีดเดินป่ากระทัดรัดนะครับ เป็นมีดพกพา หรือว่าบ่ต้องเดินป่าก็ได้เนาะ มีดนี้เป็นค่ายของสลาเม่นนะครับ ซึ่งเป็นสลาที่ตีมีดได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ติดตามช่องเฮามาโดยตลอดก็น่าจะฮู้ดีเนาะ ก็ผมได้มาหนึ่งเล่มนะครับผม วันนี้ผมจะเอามาเปิดสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ในราคาไม่แพงเกินไปเนาะ ถ้าใครสนใจก็ตักไลน์มานะครับผม เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไลน์ไว้ได้ตรงบริเวณด้านล่างนะครับ เปิ้นฮ้องว่าคอมเมนต์ปักหมุดเนาะ มันจะเป็นลิงก์สีน้ำเงินนะครับ เฮาก็เอามือแตะตรงลิงก์แล้วก็แอดไลน์ผมมา แล้วก็มาสอบถามราคากันได้ มีเล่มเดียวนะครับผม เดี๋ยวดูรายละเอียดก่อน อยู่ใกล้ๆก็ได้เนาะ <coughs> นี่นะครับ มีดนี้เป็นด้ามฝัก น่าจะเป็นไม้ประดู่นะครับ ผูกเชือกอย่างดี เชือกนี่เราสามารถ นี่นะครับ เชือกนี่เราสามารถดึงให้มันสั้นหรือยาวได้นะครับ เอ้า นี่นะครับ แล้วก็ใบเป็นเหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนนะฮะ เหล็กแหนบตีร้อน ยาวประมาณ 9 ถึง 10 นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่คมนะครับ ดีอย่างคือมีดสลาเม่นเนี่ยแทบบ่ต้องลับนะครับ ถ้าเราแบบไปเอาไปฟันต๋าไม้หรือว่าต๋าไม้บงไม้ซางอย่างบ่อยๆ อีกก็ใจ๊ยาวๆแล้วครับ แทบบ่ต้องลับนะครับผม ด้ามฝักสวยงาม พันไหมด้วยนะครับ พันไหมนะครับ สวยงาม ตรงกันนี่เป็นสลิปลูกปืนนะครับ สวย นี่นะฮะ แล้วมีบริเวณนี้มีโค้ดของสลาเม่นนะครับ ตอกลงไปในเหล็ก สวยงามมากครับ น่าใช้มากนะครับ มีดนี่ยังบ่เกยใจ๊งานนะครับผม นี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมา อยากได้มีดสวยๆแบบนี้นะครับผม รับรองราคาคุ้มค่าแน่นอนครับ โอเค ถึงแม้ใผจะบ่เอา ผมก็จะเก็บไว้ใจ๊เอง เพราะว่ามัน ยอมรับว่ามันสวยมากๆครับ แต่ปัญหาคือจะกล้าใจ๊ก่อนะ เสียดายมันเนาะ มันงาม ด้ามฝักสวยนะครับ สวยมากเลย สวยมากเลย นี่นะครับ แหม น่าใช้จริงๆเลยมีด อี้กับมีดอะ คมนี่บางมากเลย สันหนานะครับ คมบางสันหนา ได้ทั้งความคมและความแข็งแรงครับ โอเคนะครับผม ใครสนใจก็ตักมาเนอะ ก็ใครมาน่ะ ก็สรุปคือ เห็ดนั่นผมบ่ได้เอามาสักกำเนาะ เห็ดน้อยๆที่เฮาได้นะ ก็เอาละไว้ป่านะ หื้อมันออกเชื้อออกหยัง หื้อมันเน่ากลายเป็นสปอร์ แล้วก็เกิดมาในอนาคตแหมรอบนึ่ง แล้วก็ไม้เก๊าลำไยก็ปาไปดูแล้ว สรุปคลิปก็คือต๋ามนั้นนะครับว่า เราได้กำลำไยอย่างต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมา ขอบคุณป้าลิลลี่ ที่ได้ส่ง หอยเบี้ยกับต้นมะขามฝักยักษ์มาให้เฮานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดำเนินการต่อไปเนาะแล้วก็สำหรับใครสนใจมีดก็ทักมานะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนอะ คลิปนี้อาจจะมาด่วนๆไวๆหน่อยเพราะว่าผิดแผนนิดหน่อยครับ แต่ว่ามันเป็นหยังได้ไปแน่นอนซ้อเฮ็ดบ่ต้องกลัวเพราะว่าช่วงนี้มันเข้าฤดูกาลเฮ็ดละ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวถ้ามันถึงจุดพีคแต๊ๆที่ว่าช่วงเฮ็ดออกเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเก็บเฮ็ดกันครับ ช่วงแล้วมานี่เห็ดถอบก็ออกเหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่ผมไปลำปางมาแล้วก็ไปไหว้ครูพี่หนานติงที่ เชียงใหม่นะครับ ก็เลยไม่ได้อยู่ไปถ่ายเปิ้นสักกำ ก็เลยได้คลิปประมาณนี้ครับเป็นหยังเดี๋ยวไปเจอกันอังคารหน้าครับ พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ